พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพามาเก็บผักตำลึงฝรั่งเด้อพี่น้องจ๋า นี่ นี่จ้ะ นี่คือผักฮอบ นี่จ้ะ ผักนี่ก็กินได้เด้อพี่น้อง เขากำลังแตกยอด นี่ผักฮอบจ้ะ ก็สิเอาเม็ดมันไปเฮ็ดเบียร์พี่น้อง ผักนี่ก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ มันจ้ะพี่น้อง กินกับจิ้มกับน้ำพริก รสชาติเขาสิมันๆ จ้ะ ยอดผักฮอบนะพี่น้องจ้ะ จ้า ผัก แนะนำผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้ และมีรสชาติที่แซ่บด้วยจ้ะ มันๆ จ้ะ ช่วงนี้เขาก็สิกำลังขึ้น งามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้า นี่ผักฮอบ ลำของเขาก็สิออก สิเป็นหนามนะพี่น้องจ้า นี่สิเป็นรูปแบบสิเป็นหนามๆ ใบเขาสิประมาณนี้จ้ะ นี่ต้นฮอบนะพี่น้อง นี่ใบ ลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะ มีรสชาติแซ่บคือกันจ้ะ มันๆ จ้ะพี่น้อง อันนี้คือตอต้นเฟิร์น เฟิร์นอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องจ้ะ ตอต้นเฟิร์นนี่รู้สึกว่าสิเป็นเฟิร์นทางเกาหลีหรือทางญี่ปุ่น แต่เกาหลีบ่พี่เขาเก็บกินนะพี่น้อง ตอนนี้เขายังบ่ขึ้น มีแต่ตออยู่จ้ะ ก็เก็บต้นฮอบไปก่อน ก็ขึ้นแข่งกับต้นอันตำแยพี่น้องจ๋า ช่วงนี้เขาสิเกิดห่างๆ จักหน่อยพี่น้อง เขาเพิ่งขึ้นใหม่ แต่ถืกฝนก็อ่อนๆ จ้ะ นี่ ผักนี่ผู้ใดกินก็สิติดใจเด้อพี่น้อง มันจะออกมันๆ จ้ะ แต่ผู้ใดบ่เคยกินก็อย่าเพิ่งกินหลายเด้อจ้ะ ผักที่เฮาบ่เคยกินก็อย่าเพิ่งกินหลายเด้อพี่น้องจ้ะ ลองกินก่อนกับลำไส้เฮาโอเคบ่นะพี่น้อง ก็จะเป็นเครือเด้อพี่น้อง ผักฮอบนี่ เครือยาวไปเรื่อย นี่อวบๆ เลย ถ้ากล้องส่ายก็ขออภัยเด้อพี่น้องจ้า มีคนจับกล้องให้เนาะ ถ่ายต้องระมัดระวังจักหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้ผักหลายจ้า นี่จ้า นี่ก็คือผักอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำให้กินนะพี่น้อง มันแซ่บอยู่จ้ะ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยกินกะอย่าเพิ่งกินหลายเด้อจ้ะพี่น้อง งามคักจ้า วางไว้ก่อน ถืกฝนกำลังอวบๆ เลยจ้ะ กำลังแตกยอดเลยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ที่ทางเยอรมันสิเยอะมากเลยจ้ะพี่น้อง เขาขึ้นตามป่าแน่ หรือว่าเขาปลูกเป็นไม้ประดับแน่จ้ะ นี่ก็แถบนี่ก็เป็นป่าของเขาเบิดอะพี่น้อง แต่มื้อนี้เขาบ่จั่งแตกยอดปานใดจ้ะ เขามาถึงจังหวะดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเก็บผักฮอบเนาะพี่น้องจ๋า แล้วมาฮู้จักผักฮอบพี่น้องจ๋า ผักฮอบเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องจ๋า นี่ นี่ลักษณะผักฮอบพี่น้องจ๋า เขาขึ้นใหม่เขาสิเป็นยอดแบบนี้จ้ะ เราเอาอันใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง นี่ลำต้นเขาสิเป็นหนามๆ จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ลูกมันสิเป็นเกาะมือเฮาจ้ะ สิเป็นหนามๆ คือหญ้าตุ๊กแก ตุ๊กแกพี่น้องจ๋า นี่ ยอดเขาสิเป็นแบบนี้ ถ้าใบใหญ่ออกมาเขาก็สิเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ นี่คือต้นฮอบเด้อพี่น้อง หรือว่าคนอยู่นี่เขาเอิ้นผักตำลึงฝรั่งเนาะพี่น้องจ๋า ผักนี่ก็แซ่บคือกันจ้ะ กินแล้วลวกแล้วสิมันจ้ะพี่น้องจ๋า สาวโคราชก็กินมาหลายปีแล้วเนาะ แต่แนะนำผู้ใดที่บ่เคยกินก็อย่าเพิ่งกินหลายเด้อจ้ะ นี่แซ่บมันจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้ะ ผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้ในเยอรมันเนาะพี่น้องจ๋า